สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตแปลงหญ้าครับ แต่ว่าหว่านไว้แต่ปีที่แล้วเนาะ ไม่ได้ไถเลย เพราะว่าน้ำท่วม หญ้าตายหมด เกือบหมด ไม่หมดครับ เกือบหมด หญ้าตายเบาไป นี่ครับ นี่ไอ้ร่องนี้เป็นหญ้าลูซี่ครับ เนี่ยครับ ลักษณะมัน ใบก็มันจะเป็นก้นๆ นี่ครับ หญ้าลูซี่ คือร่องนี้อะ ตุ้งว่าเปิดแล้วจริง แต่ก็ยังตาย ตัวฝนตกหลายเดือนเกิน นี่ครับ ร่องใหญ่เลย แต่ว่าแลไปแบบนี้นะ มันจะเป็นลาดต่ำลงไปแล้วครับ แต่แลลบขึ้นไปข้างบนน่ะ นี่ผมว่ามันเป็นเนินเป็นควนอยู่ ดูงัวปล่อยอยู่ เตียวออกตัว บอกขายอยู่สามสี่ตัวนะครับ ใครสนใจโทรมาถามได้ นี่บอกขายอีโก้นี่อยู่ นี่ครับอีโก้นี้ ไม่ได้ตรวจท้องที แต่ผมสงสัยว่ามันน่าจะมุงแล้ว อีโก้นี้ นี่ได้ดาวดม กับอีตัวดำเจ้านี้นะครับ ใกล้ตัวดำเจ้านี่ก็เบิ้ล 5 บาท แล้วก็อีโก้นี้สองตัว ไอ้ลูกโป้เย็ดๆ ยังไม่ใกล้กันบนนี้ เย็ดเอง ครับ เดี๋ยวไปแลหญ้ากันต่อ เฮ้ย เฮ้ย ลงมาบนไป เฮ้ย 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 รอยมัน เดี๋ยวกลดหญ้าเล่นๆ วันเย็นๆ ครับ ไปย่างหลังบ้าน เดี๋ยวไปแลหญ้าต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นลูซี่ครับ ร่องนี้ นี่ตัดรอบที่สอง ก็ไม่ค่อยได้เน้นแต่ได้ดี เพราะว่าฝนตกหนัก ถึงมันโซน้ำตายเบา ลูซี่มันไม่ชอบน้ำครับ น้ำท่วมนี่ตายหมด ไม่ต้องกลัวกับตี แต่ว่าน้ำท่วมตีทับน้ำปะนี่ ซึ่งร่องนี้เป็นต่ำๆ ครับ ต่ำๆ ลงไปสองร่อง ต่ำๆ นี้หวดไป นี่รอบนี้รอบที่สองเลยกัน นี่ครับ นี่เหลือหย่อมแต่ว่าอะไร นี่รอบไป หวดไปหนึ่งรอบเลยนะครับ นี่รอบหน้านี่ก็เป็นรอบที่สอง นี่ครับ ต่ำๆ ลักษณะต้นมันก็เป็น มันจะเก่งๆ ละเอียดก็ผมรู้ <laughs> ไม่ได้ปุ๋ย คมแหละ หล่อมือก็ได้กันแล้วนี่บาด นี่ครับ ต่ำๆ ก็ตัดไป บ่อเรีย พอน้ำแห้งก็ นี่ตรงนี้เป็นทับๆ น้ำเลย พอน้ำแห้งก็ตัดกันเลยครับ ปล่อยไม้หญ้าเลย ไม้หญ้าเลย นู่นเตะวัวอยู่ตรงนู้น พ่อตาวัวครับ วัวไหนวัว เดี๋ยวผมก็จะกวาดแล้วต่อเดี๋ยว จะได้คลิปก่อน นี่ดอกนี้ตำตำ ตำตำ ตำตำนะครับ ตำตำ แล้วก็ปนกับข้าวไร ปนกับข้าวไร นี่ว่าพันธุ์หอมบอน ข้าวไรพันธุ์หอมบอนนะครับ นี่ ดอกนี้ นี่ที่หน้านี้ ดอกนี้ ดอกนี้ใช้ได้อยู่ เพราะว่าดอกนี้หว่านก่อน มันก็เลยพ้นน้ำก่อน ก็เหลือรอดอยู่มาก แม่ยายก็หวังดี ปนข้าวไรไปกัน ได้แน่นๆ ทีนี้ ก็ตัดข้าวไรวันไหนก็กวดหญ้าให้วัว ถึงกะที่ไกลๆ ไปตานู้น หญ้าก้นครับ หญ้าก้นหมดเลย เพราะว่ามันที่มันรับน้ำครับ ที่มันต่ำ เลยปลูกหญ้าก้น หญ้านี่ก็ผมจำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหน เดี๋ยวผมค่อยเปิดคลิปเก่าเลย วันที่หว่านไป ถึงก็ตัดไปตักรอบเลยกันเลย แต่ว่าต่ำๆ นี่ ซึ่งตานู้นเป็นหญ้าก้นเลย แต่ผมเลยขึ้นบ้างไหม ตัวเดินไปได้ไหม แต่ว่าเป็นน้ำเป็นโคลนไป น้ำโคลนไม่ว่าดิ ตากกันดิ โอ้ย เดินได้ไหม แต่น้ำตับๆ ปะนี้ รูที่ไม่ต้องปลูกเลยครับ ไม่ได้ผล ตายหมด เชื่อผม ผมลองแล้ว จ้ะ ตัวไหนมาอีก ไปได้หญ้าก้นนิด ครับ ข้าวไรก็กินได้ครับ ออกรวงจะได้ ไม่ได้เก็บที ลองแลก่อน นี่หญ้าก้น หญ้าก้นมันจะขึ้นห่างๆ ครับ นี่ เพราะว่าตอนที่ผมหว่านนั้น มันแล้ง แล้วก็มันก็ตายไปบางส่วน นี่ครับ นี่แหละเห็นไหมครับ ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ต้นข้าวนะ แต่ว่าเพื่อนๆ ที่ปลูกไม่ต้องตกใจกับปลูกหญ้าก้นนี่ แต่ว่ามันติดเขาแล้ว แล้วไม่กี่เดือน พอเราหวดไปต่อแรกต่อสองครับ แล้วแน่นเปรียๆ นี่ครับ นี่ที่เป็นดอกที่มันเพครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมมาเลย เห็นลงมาครับ แต่เห็นเป็นดอกดำๆ ดำๆ ดำๆ อยู่ นี่ ที่ดอกดำๆ นี่ครับ มันเพนี่ หญ้าก้นเพ ปลูกจนว่ารอดนู่นครับ จนไปถึงป่า จนถึงดง เป็นหญ้าก้นครับ นี่ ลักษณะมัน นี่ครับ นี่หญ้าขนเพื่อนๆ นะ รู้จักอยู่แล้วแหละครับ หญ้าขนนะ แต่ว่าผมไม่ได้จัดๆ สักทีก่อน นี่ครับ ถึงมันชอบแล้วครับ ที่ทับๆ น้ำนี่ หญ้าขนนะ ถึงข้าวไร่ก็ น่าว่าแม่แกเก็บเลยแหละ แม่ใหญ่ ไม่กี่วัน เพราะว่าสุกมาแล้ว เหลืองแล้ว คือเพราะว่าเก็บข้าวไร่เนี่ยครับ ข้าวหอมบอนนะครับ ข้าวไร่ ข้าวหอมบอน นี่ครับ เพราะว่าเก็บแล้วก็หวดผลไปเลย ทั้งซังข้าว ทั้งหญ้างัว ให้งัว และงัวชอบ กินหมดไม่เหลือนะครับ นี่ครับ ผมก็เดี๋ยวหลบไปช่วยกวาดหญ้าต่อละ ถ่ายคลิปให้เพื่อนแลก่อนนะครับ ว่าหญ้าที่ปลูกเป็นผลมันได้ผลไหม ก็ถือว่า 70% ที่ได้ผล อีก 30% นู้นก็ <laughs> ล้มเหลว เพราะว่าแล้งมั่ง ฝนตกต่ำมั่ง แต่ก็ไม่พรือครับ เพราะว่าถ้าว่ามันติดแล้ว เราก็ขยันใส่ปุ๋ยเคมีมั่ง ขี้วัวมั่งครับ ที่หาได้ผลๆ ไป แล้วก็ได้ผล หญ้าลูซี่นี่ นี่ครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นตอแล้ว หวดมันแล้ว ลูซี่นี่ครับ แต่ว่าเห็นว่าง้างแบบนี้ เนี่ยครับ แต่ข้างง้างมันไม่ค่อยแน่นนะ พอเราหวดไปเรื่อยๆ ครับ มันก็แน่นขึ้นมาเองเลย แต่ว่ามันไม่โดนน้ำท่วมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมันก็แน่น เป็นหญ้าที่มัน เดี๋ยวมัน ตอนมันหล้าครับ มันนอนดินนั่น ตอนมันหล้าแล้วก็มันก็แตก แตกไปตามกอมัน เนี่ยครับ ตอนมันหล้านอนมัน เนี่ยครับ ลักษณะกันเนี่ย หล้านอนไปเนี่ย พอหล้านอนแบบนี้ พอหล้านอนแบบนี้ มันก็ออกราก ออกรากก็แตกไปตามกอครับ ไม่มีปัญหา ถือว่า 70% โอเคนะครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆ มีอะไรสงสัยถามได้ หรือว่ามีอะไรแนะนำบอกได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ